ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นกีตาร์คลาสสิกครับผมลองเปิดใจ สายเหล็กที่เราคุ้นเคย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับผมมี2รุ่น2แบบเย้ทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วย อดใจไม่ไหวจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมลองให้รู้บายนะปูนะฮะหลายๆท่านที่ติดตามกันทาง Facebook YouTube TikTok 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 ตู้ม ใช่ด้วย เพื่อนๆครับผมหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยกีตาร์ที่น้าปูถืออยู่ในมือนี้หน้าตามันคือ ดูกันเผินๆนะดูกันแวบๆเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าว่ะแล้วเป็นกีตาร์ไฟฟ้าทรงเทเลแต่ว่าเสียงที่ได้ยินออกมาเมื่อกี้เว้ยที่แบบว่าเล่นๆมาเมื่อกี้อะ เอะอะมันเป็นกีตาร์โปร่งแต่มันก็ไม่ใช่โปร่งที่เราคุ้นเคยนึกออกไหมมันเป็นสายแบบว่าไม่ใช่แบบ จะอธิบายไงดี บางทีก็นึกคำไม่ออกเหมือนกันเบื่อตัวเองเหมือนกันแหละไม่ต้องรีบเบื่อผมนะเบื่อตัวเองก่อนแล้วนะครับผมมันคือสายไนลอนหรือว่าบ้านเราคนไทยเนี่ยเราเรียกว่าสายเอ็นหรือว่าถ้าจะเอาแบบชื่อจริงๆจังๆเขานะเขาคือกีตาร์คลาสสิกเว้ยมันเป็นกีตาร์ลูกครึ่งฮะมันเป็นกีตาร์ลูกครึ่งที่แบบทำออกมาเป็นทรงไฟฟ้าแล้วก็ทรงเทเลแต่ดันเป็นกีตาร์คลาสสิกสายเอ็นโอ้โห เป็นไงฮะ งงไหมน้าปูก็งงเหมือนกันแต่อย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจในวาสนาสำหรับคนที่เห็นแวบแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบว่ะเขาไม่ได้มีแค่สายเอ็นฮะตัวนี้คือ Dolce SL1N เรียกชื่อถูกด้วย SL1N คืออะไร Silent ฮะ Silent guitar เขาคือ Silent guitar ครับคำว่า Silent guitar คืออะไรนะฮะมันเป็น คือ Silent guitar นั่นแหละ Silent คือเงียบไงเงียบกีตาร์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เสียบภาคไฟฟ้าครับเสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ น้าปูถึงได้บอกว่ามันมีส่วนผสมของความเป็นลูกครึ่งระหว่างกีตาร์ไฟฟ้าและกีตาร์โปร่งครับผมเมื่อกี้ติดค้างกันไว้นิดนึงใช่ไหมสำหรับคนที่อาจจะแบบว่าเฮ้ยชอบรูปทรงอ่ะแต่ว่าไม่ชอบคลาสสิกไม่ชอบสายเอ็นเน่ด้านหลังนะปูเน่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 เขามีอีกรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันครับผมเขาชื่อว่า SL1S ตัว S ข้างหลังคือ string string คืออะไรสายเหล็กเย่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  เพราะฉะนั้นมีมาทั้ง2รุ่น2แบบครับผม2รุ่น2แบบในที่นี้ก็คือมี2สีนะถ้าใครอยากจะได้เป็นคลาสสิกสายเอ็นแบบนี้เอ้ยเขาก็มีสีดำหรือถ้าไม่ชอบสีดำอยากได้สี natural แบบตัวนี้เขาก็มีเช่นเดียวกัน เรามาดูสเปคกันรวมๆก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะลองให้ดูทั้ง2แบบเนาะเปิดเสียงขึ้นมานิดนึง แน่นอนครับผมเมื่อมันเปิดเสียงได้ตัวนี้มี1 volume แล้วก็1โทนถ้าปูลองเปิด volume สุดนะ โอ้แตกยับเลย <laughs> ไม่ควรนะครับผมดูหน้างานว่ามันควรจะไปเท่าไหร่แล้วเปิดเท่านั้นนะครับผมตอนนี้นะปูเปิดที่ประมาณ 10 โมง ยังอีกยังอีกยังจะ <laughs> เล่นกีตาร์คลาสสิกหมอลำไม่ได้สารท่านครับผมแล้วก็1โทนโทนตัวนี้ถ้าปิดโทนสุดเป็นไง ถ้าเปิดโทนสุดเป็นไง มันก็จะมีความใสมันก็จะมีความทุ้มตามน้ำหนักมือตามการหมุนของเราอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบนะครับสเปคโดยรวมทั้ง2ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น SL1S หรือจะเป็น SL1N ที่เป็นไนลอนฮะไม้หน้าเหมือนกันครับผม Top Solid Cedar แล้วก็ตัว body เนี่ยจะเป็น Solid Mahogany นะฮะ Fingerboard นะครับผม Fingerboard ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Rosewood จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของลูกบิดเท่านั้นเองก็คือลูกบิดเจ้าตัวคลาสสิกเนี่ยจะเป็นสไตล์ของวินเทจส่วนในตัว SL1S หรือว่า String เนี่ยจะเป็นลูกบิดปกติทั่วไปเลยฮะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือเป็นลักษณะของ die cast ตัวนี้คอเห็นคอดำๆขำๆเช่นนี้นะครับผมนะปูบอกได้เลยว่าเขาโหดเหี้ยมโหดร้ายมากนะครับผมตามสเปคเขาบอกว่าคอเนี่ย เป็นเมเปิลเผา Canadian โคตรใจร้ายเลย <laughs> เป็นเมเปิลที่โหดมากเลยเมเปิลแล้วก็เผา Canadian พูดมาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้มาจากไหนนะครับผม CT Music ครับผม CT Music ฟังอีกครั้งโปรดฟังอีกครั้ง CT Music ถามว่า CT Music อยู่ที่ไหนสุขุมวิท 40 สุขุมวิท 48 อยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 ซอยนี้ครับผมถ้ามาจากเส้นบางนาขับไปเลี้ยวซ้ายเข้าสุขุมวิท 40 วิ่งไปประมาณ 500 เมตรนะครับจากนั้นเลี้ยวขวามันจะอยู่กึ่งกลางกันนะฮะอย่าเลี้ยวผิดนะเพราะถ้าเลี้ยวผิดมันต้องไปวนอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นวันเวย์ โอ้จะมาพูดทำไมเนี่ยเปิด Google Map เอา หรือสั่งซื้อได้นะครับผมที่ CT Music นะครับ เว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าเข้าไปที่ Fanpage CT Music หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ CT Music โดยตรงได้เลยนะครับผมราคาเท่าไหร่ 7,900 บาททำสำหรับ 2 รุ่นนี้ครับ ระหว่างคลาสสิกแล้วก็สายเหล็ก string ธรรมดาอ่ะ เพื่อนๆหลายคนมีคำถามนะปู กีตาร์คลาสสิกมันเล่นยากไหมอ่ะ ตอบตรงๆนะยาก ไม่ได้สร้างกำลังใจให้กูเลย เฮ้ยไม่ครับผมเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกมองว่ามันมีคอมันกว้างใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอ่ะเราวัดกันตรงๆง่ายๆเลยนะปึ๊บไม่ต้องมีทฤษฎีใดๆเลยนะแต่ว่าสเปคเนี่ยเขาเขียนมาแล้วว่าอยู่ที่ประมาณ46ก็คือความกว้างของ nut ตรงนี้นะครับ4อ่ะ nut saddle ตรงนี้ลืมบอกไปนะครับเป็น bone หรือว่ากระดูกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวฮะซื้อไป 7,900 ถ้าตังค์หมดแล้วก็วันดีคืนนี้ก็แงะออกมาต้มน้ำซุปทำมาม่ากินได้ วัดกันง่ายๆโง่ๆอ่ะเงี้ยอ่ะเราไม่ต้องมีทฤษฎีไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆนี่ฮะมันจะมีความกว้างที่มากกว่ากีตาร์ธรรมดาทั่วไปนะอันนี้มันจะประมาณ 46 แต่ว่าเจ้าตัวนี้อ่ะเพื่อนๆลองดูเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณอันนี้คือไม่ใช่เครื่องมือที่แบบว่าได้มาตรฐานแต่เป็นไม้บรรทัดง่อยๆที่น้าปูวางเห็นความแตกต่างไหมฮะเขาก็จะมีความกว้างความอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกันแล้วก็โดยธรรมชาติของคลาสสิกครับคอมันก็จะมีความอ้วนความกลมซึ่งตรงนี้ถามว่า คนมือเล็กเล่นได้ไหมจับได้ไหมให้น้าปูอยากให้ลองเปิดใจฮะเพราะว่าคลาสสิกเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อการ strum ถามว่ามัน strum คอร์ดได้ไหม มันได้ฮะเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้คลาสสิกมันถูกสร้างและเกิดมาเพื่อให้เล่นเป็นโน้ตเพื่อให้เล่นเป็นเมโลดี้พูดง่ายๆภาษาบ้านเราก็อย่าง fingerstyle เงี้ย โอ้เพลินดีเหลือเกินชอบ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความนิ่มนวลมันก็จะมีระยะห่างที่พอดิบพอดีที่ทำให้เราแบบว่า คืออยากให้ลองเปิดใจฮะใครที่ยังไม่เคยลองเล่นกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันกว้างก็จริงแต่ว่าระยะห่างของสายเนี่ยมันทำให้เกิดความแม่นยำในการเล่นค่อนข้างสูงนะในเรื่องของเนี่ยเวลาที่เราดีดสายเนี่ยเฮ้ยเราไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะแพรดมันจะแป๊ดไปโดนอีกสายหนึ่งเพราะเนี่ย โอ้โห แต่ถ้าคนจะซื้อไป strum เอาชั่วครั้งชั่วคราวครับผมไม่แนะนำ <laughs> ว่ากันตรงๆนะครับว่ากันตรงๆอ่ะลองคลาสสิกไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเจ้าสายเหล็กหรือว่า string ตัวนี้บ้างนะครับผมว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงแต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าส่วนตัวน้าปูนะ โคตรชอบ SL1N ตัวเนี้ยชอบมากแล้วก็มีลางสังหรณ์ว่า <laughs> CT Music <laughs> ตัวเนี้ยยึด วางก่อนอ่ะเปลี่ยน ดูแหลมจัดจ้านใช่ไหมเพราะอะไรฮะตอนนี้เปิดโทนจนสุดเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่น้าปูบอกไงฮะเขาจะมี1 volume 1โทนเพื่อนๆปรับให้อยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะปูเมื่อกี้เปิดโทนสุดเลย เสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมเราปรับมาสักประมาณ9โมง โอ้โหก็ยังฟุ้งอยู่เพราะฉะนั้นเอาอยู่ที่แบบว่า ลองดูในจุดที่ เราชอบเรามั่นใจอ่ะเริ่มเห็นความแตกต่างหรือยังครับผมระหว่าง string สายเหล็กแบบนี้แล้วก็สายเอ็นตัวนี้นะครับสเปค2ตัวนี้เหมือนกันหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นไม้หน้าก็คือ Solid Cedar Top Body เป็น Mahogany คอเป็น Maple เผา Canadian ยังอีกยังจะโหดร้ายไปเผา Canadian อีก ลูกบิดเป็น die cast หลายคนสงสัยว่าไอ้น้าปูมัน ด้วยรูปทรงที่มันเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าฮะ พลังงานมันต้องใช้ถ่านไหมหรือว่ามันเป็นระบบเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าที่แบบว่าให้เสียบปุ๊บแล้วก็เล่นได้ปั๊บเลยไม่ฮะตัวนี้ต้องใช้ถ่านนะครับผมแต่ลักษณะของถ่านเขาเนี่ยจะเป็นถ่านกระดุม2ก้อนอ่ะนะปูวางตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไหลนะครับผมเป็นถ่านกระดุมด้านหลังนะปึ๊บ จริงๆแล้วเวลาที่รับกีตาร์มารีวิวอะเราจะไม่ค่อยงัดแงะอะไรเขาออกมาดูนะเพราะกลัวของเขาจะมีรอยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เราตัดสินใจแล้วไงว่าเราจะยึดเราไม่คืนเพราะฉะนั้น เนี่ยฮะไขน็อตออกไปอ่ะแล้วปูไขออกไปแล้ว2ตัวปึ๊บ เขาจะเป็นฝาปิดด้านหลังเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับผมนะปูวางน็อตทิ้งเอาไว้ตรงนี้ก่อนเมื่อเปิดออกมามันจะมีแผงวงจรด้านในฮะถ้าวันใดวันหนึ่งที่เล่นแล้วแบบว่าเฮ้ย เสียงไม่ดัง มันไม่ได้พังนะครับผมมันไม่ได้พังตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนถ่านได้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นชัดหรือเปล่าคือเราก็ อยากจะดึงออกมาให้ดูนะแต่กลัวดึงออกมาแล้วสายเขาขาดแล้ว คือตั้งใจเอาไว้ว่าตัวนี้จะไม่ส่งคืนเนี่ยเกิดเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะปูมันต้องส่งคืนเงี้ยโอ้ชิบหายทำของเขาพังอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าให้ดูกันคร่าวๆว่า ตรงนี้ฮะมันจะใส่ถ่านได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่มันไม่ดังครับ โอเค เราแค่เปลี่ยนถ่านนะฮะ สิ่งหนึ่งที่น้าปูรู้สึกชอบมากเลยก็คือไอ้ช่องต่อสัญญาณของมันฮะ นอกจากที่เราจะเสียบแจ็คเสียบ PA ออกไปได้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันจะมีรูเล็กๆ ตรงนี้ไว้เป็นรู 3.5 3.5 ตรงนี้แปลว่าอะไรฮะ เพื่อนๆสามารถครับผมด้วยความที่มันเป็น silent ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มีตู้แอมป์ถ้าเราไม่มีอะไรซ้อมที่บ้านเนี่ย เสียงมันก็จะไม่ดังเหมือนที่น้าปูทำให้ดูครั้งแรก เพราะฉะนั้นใช้หูฟังปกติทั่วไปเลยครับผม 3.5 ฮะ เสียบปุ๊บมองเห็นไหมเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วข้อดีข้อเจ๋งก็คือ เราเสียบหูฟัง 3.5 แล้วเฮ้ยสัญญาณตัวแจ็คหลักอ่ะมันไม่ตัดเพื่อนๆได้ยินใช่ไหมแต่ว่าเราจะได้ยินในหูของเราด้วย ซึ่งตรงนี้ข้อดีของมันคืออะไร บางครั้งถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นที่ร้านนะฮะไม่มีมอนิเตอร์ ไม่มี ear ใช้อันเนี้ยฮะใช้อันเนี้ยเนี่ยเป็นมอนิเตอร์เป็น ear ให้เราได้เลย นี่คือความเจ๋งของมันครับผม เอ้ยน่าสนใจยังน่าสนใจยัง 7,900 บาทครับผมที่ CT Music เอาละคราวนี้เรามาลองฟังเสียงกันแบบว่าเต็มๆแล้วกันเพื่อนๆอาจจะยังพอจำความรู้สึกได้ใช่ไหมว่า อย่างเมื่อกี้ไนลอนเสียงมันเป็นยังไง คราวนี้เดี๋ยวน้าปูจะลองเล่นดูนะครับผมเป็นโน้ตเดียวกันลักษณะเดียวกัน fingerstyle เหมือนกันแบบเมื่อกี้เลยว่า เพื่อนเพื่อนฟังเสียงแล้วตัดสินใจว่าเอ้ยเราเหมาะกับแบบไหน ต้องไปแบบลูกเมื่อกี้ด้วยไหม โอ้โห อ่ะอย่างตอนนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้มันมี delay มันมี reverb นิดนึง บอกกันตรงๆนะปูก็แอบเปิดใส่เข้าไปนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เล่นผ่านตู้แอมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองเล่นแบบบายพาสดู บางคนอาจจะไม่มีเอฟเฟกแบบที่น้าปูมี บางคนอาจจะไม่มีตู้แอมที่มันสามารถปรับ reverb ได้ เข้า mix ตรงๆของร้านนะครับ กดบายพาสปั๊บ เปิดโทนให้มันแบบว่า มีความสว่างมีความใส strum คอร์ดง่ายๆ เก้า ยังอีกยังจะไปแนวนั้นอีกอดใจไม่ไหวจริงๆเลย <laughs> นี่ครับลักษณะซุ้มเสียงเขาก็จะประมาณนี้เรื่องของ touching action เป็นยังไงนะครับตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าการเซตสายของเขามาเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นกีตาร์ไฟฟ้าฮะแต่ว่าน้ำเสียงแล้วก็สัมผัสเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกีตาร์โปร่งอะไรประมาณนั้นนะครับและเรื่องสำคัญนะการต่อคอทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันคือ feel ของกีตาร์ไฟฟ้าดังนั้นแล้วประโยชน์อีกอย่างนึงที่ปูมองเห็นก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้าจนชินนะวันหนึ่งมีโอกาสจับพลัดจับผลูต้องไปเล่นกีตาร์โปร่งต้องไป folk ไปเดี่ยวเนี่ยบางครั้งบางทีเรื่องของสัมผัสเรื่องของความหนาของกีตาร์โปร่งเนี่ยกับกีตาร์ไฟฟ้ามันไม่เหมือนกันเวลาที่เราเล่นเราจับเนี่ยมันจะมีความเคอะเขินอ่ะมันจะมีความวืดวาดวืดวาดวืดวาดเฮ้ย พอลองได้จับตัวเนี้ย feel ของความเป็นกีตาร์ไฟฟ้ามันยังอยู่หมายถึง feel ความรู้สึกในการสัมผัสการจับนะแต่ว่าเนื้อเสียงของเขาที่ออกมาด้วยความที่เขาเป็นระบบ piezo นะครับผมนะไม่ได้เป็นปิกอัพแบบกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย มันทำให้มี ย่านเสียงเนื้อเสียงที่แบบเป็นกีตาร์โปร่งแล้วก็ ข้อดีของมันคืออะไรฮะเฮ้ยไม่ feedback แน่นอน เนี่ย ข้างล่างนะปูเนี่ยคือตู้ amp เอาไปจ่อใกล้ๆไม่มี feedback แน่นอนฮะเราไม่ต้องไปหาซื้อตัวปิดซาวโอไม่ต้องอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ๋งนะเจ๋ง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 ชอบในเรื่องของดีไซน์แล้วก็น้ำเสียงฮะปุ่มโทนอาจจะให้มาน้อยแต่เป็นน้อยที่มากอ่ะเนี่ยอ่ะ สายปั่นได้ไหม โอ้โหมั่วเลยมาถึงก็ผิดเลย <laughs> โอ้ย โอ้อะ <laughs> สำหรับคนที่ชอบเล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับแล้วอยากแบบเป็นกีตาร์โปร่งแต่ไม่อยากเสีย feel เสียความรู้สึกเฮ้ย SL1N SL1S มี 2 ตัวเลือกครับผมให้เลือกระหว่างคลาสสิกและสาย N และอีกอย่างหนึ่งไม่บอกไม่ได้เลย หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยปูก็สงสัยเอามาครั้งแรกถ้าเกิดว่าคอมันโก่งมันงอกูจะไขคอตรงไหนวะ <laughs> เขามีตัวนี้มาให้ฮะเป็นเหล็กแท่งกลมๆซึ่งไม่ใช่หกเหลี่ยมทั่วไปนะครับผมแต่ถามว่าถ้าหายซื้อใหม่ได้ไหมได้ <laughs> มันเป็นเหล็กง่ายๆง่ายๆโง่ๆเลยไม่มีอะไรมากมายฮะตรงคอเขาจะมีไอ้กลมๆเนี่ยแล้วก็มีรูเราเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วสามารถดันไขคอปรับตั้งคอได้นะครับเหมือนเดิมเลยที่น้าปูเคยพูดไปในเรื่องของการไขคอผลักไปออกจากตัวหรือว่าดันลงก็คือให้สายมันต่ำดันขึ้นให้สายมันสูงแต่ถ้าใครไม่มั่นใจบอกอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าหาทำ แต่ถ้าทำใจเย็นเย็น ดูสิ ดูสิไม่ใช่ดู โซ โซลิซีดาบอดี้ มาฮอ กันนี่ ในครัวของแม่ปันเผาขนาดเดียนลูกบิด เป็นได้แค่ สีเคลือบมาเป็นสตินสวยงามเวลาใส่สายร้อยมาจากข้างหลัง เหมือนกีตาร์ไฟฟ้า เลย เอ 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 เอหนึ่ง volume หนึ่งโท น headstock เป็นสกรีนรูปตัวดีสวยงาม ถ้าเอาไปร้องเพลงก็จะมาเนี่ย โอเคครับผมราคา 7,900 บาท CT Music ลิงก์ด้านล่างถ้าเพื่อนๆสนใจนะ เข้าไปติดต่อสอบถามกริ้งกลางเข้าไปก็ได้ตามเบอร์โทรที่น้าปูวางเอาไว้ หรือจะเดินทางไปที่สุขุมวิท 40 38 นะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างซอย มันเป็นซอยตัดทะลุกันได้นะครับ ตามแผนที่ตาม map ที่น้าปูตั้งขึ้น หรือจะ search CT Music ใน Google Map คนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยอกน้อยใจในวาสนาครับผม เขามีช่องทางออนไลน์สามารถ สั่งซื้อได้ <laughs> โอ้ยเหนื่อยแล้วกัน ทำไมคลิปนี้รู้สึกเหนื่อยจังวะ มันเลิฟเรามาก โอเค เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมน้าปูนำมาหยิบนำมาลองให้ฟังนะครับผมฝากกันนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เคยลองคลาสสิกเฮ้ย ตัวเนี้ยโคตรเจ๋งเลย ถามว่าเจ๋งแค่ไหน ก็เจ๋งในระดับที่เรียกว่า <laughs> ไม่ขึ้น <laughs> จากกันไปก่อนครับผมสำหรับน้าปูลองให้รู้ by น้าปูวันนี้นะครับ Dolce SL1 S String ในมือแล้วก็ Dolce SL1N นะครับ ราคา 7,900 บาทที่ CT Music ติดต่อสอบถามได้ จากลากันไปแล้วโอกาสหน้าครั้งหน้านะปูจะมีกีตาร์มีอุปกรณ์มีเครื่องดนตรี accessory สิ่งใดมาพูดถึงมานำเสนอให้ฟังกันนั้น <laughs> อย่าลืมติดตามกันนะครับผมนะฮะตามคอนเซปต์ของเรานะครับผม ลองเท่าที่รู้ บรรยายเท่าที่มองเห็นส่วนฝีมือ ไม่มี